เดี๋ยวผมจะโปรนะครับมีอยู่ประมาณ 100 ท้ายครับคุณพี่หุนหวยครับพี่เพราะว่าหลังสงกรานต์นะครับแล้วก็สีเงียบๆจังไดประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นเลยลูกค้านะครับถ้าเกิดจะใช้ปืนสไลด์นะครับเราใช้ลูกกระสุนเนี่ยพี่ เอาลูกกระสุนใส่ตัวหนังรองแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอามาแทรกเข้าตัวไกแบบนี้นะครับพอเรากดไกไกมันก็จะอ้าออกนะครับ ถ้าเราจะใช้แบบเอาให้มันแรงที่สุดเราก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วงชักมันอยู่ที่75เซนนะฮะ เนี่ยเวลาขึ้นยางแบบนี้นะใช้เท้าเหยียบโทษทีนะครับประมาณนี้เหยียบลงไปฮะตึงมาก เหยียบเสร็จถ้าเราจะให้ง่ายเราก็ติดด้วยเลเซอร์แบบนี้นะครับเราไปตั้งให้มันตรงกันแบบนี้เอา จะใช้เลเซอร์หรือว่าจะใช้กล้อง red dot ก็ได้นะครับผมมีบริการทั้งสองแบบนะครับเดี๋ยวตัวปืนผมจะโปรครับหุนหวยนะฮะอันนี้ผมใช้เลเซอร์ตั้งเห็นไหมผมจี้ที่เป้าตรงนู้นนะครับ มือเดียวมันจะเห็นไหมเนี่ยแป๊บนึงนะเนี่ยฮะเลเซอร์เห็นไหม เนี่ยประมาณนี้นะครับ ลูกปืนไปทางไหนนะครับเราตั้งเลเซอร์ไปตามเท่านั้นตั้งให้มันตรงกันครับพี่ อย่างเงี้ยเห็นไหมตัวเลเซอร์อยู่นะครับอย่างเงี้ยเปิดปิดอยู่ จะใช้เลเซอร์ก็ได้หรือว่าเราจะใช้กล้อง red dot ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวปืนกับผมนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ช่วยเล็งก็คุณพี่ก็ไปเลือกเอาว่าถ้าเรายิงตอนกลางวันนะครับควรจะใช้ตัวกล้องนะครับ ใช้กล้อง red dot แบบนี้นะครับมันจะมีไฟอยู่ด้านในนะฮะ เนี่ยมีไฟเป็นจุดไหมครับก็ปรับเอา มันจะมีเป็นแสงแดงแล้วก็มีแสงสีเขียวนะครับแบบนี้นะครับ ตั้งซ้ายขวาได้นะฮะด้านข้างถ้าหมุนเกลียวเนี่ยมันก็จะออกซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นขึ้นลง อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน นะฮะซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นบน เดี๋ยวไปดูเรื่องราคากันนะครับหุนหวยครับพี่นะฮะ ผมมีอยู่ประมาณ100ท้ายโดยรวมๆนะครับหมดแล้วก็หมดเลยเอาชุดนี้เอาพอแล้วก็ราคานี้ก็ถือว่าถูกที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมาแล้วกันโปรนี้เป็นโปรเดียวกันกับตัววันสงกรานต์นะครับเนี่ยประมาณนี้ นะฮะ ผมมีไม้ประดู่อยู่ มีตัวสั้นแล้วก็มีตัวยาวด้วยแล้วก็มีไม้ขี้เหล็กเป็นจะออกดำๆแบบนี้นะครับ เนื้อ แล้วแต่ความสวยงามครับพี่แล้วแต่ชอบนะครับส่วนตัวที่จะแพงกว่าก็จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นตัวไม้มะเกลือ ถ่ายทำวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่22เดือน4นะครับอันนี้ช่างล่ากับช่างคำเนี่ยใน YouTube จะเป็นคนเดียวกันนะครับจะเป็นอันเดียวกันผมทำเผื่อไว้นะฮะพี่ แบบนี้ สำหรับคนติดตามน่าจะอยู่อันดับหนึ่งของประเทศนะครับคนติดตามเยอะที่สุดรวมๆแล้วก็อยู่ประมาณ 260,000 นะครับอันดับ2ก็ยังตกอยู่ที่แสนต้นๆนะครับเพราะคือพวกผมทำมานานมากพี่ ถ้าเกิดจะสนใจก็อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะฮะ มันเป็นเงื้อๆงักๆพี่น้องนำเลยมือนี้ โปรตัวไหนดีนะครับเดี๋ยวผมไปดูเรื่องราคากันเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมมีตัวสั้นนะครับ ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้ไปล่าอะไรมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ยิงไกลมากนะครับเน้นกลางคืนอะไรต่างๆติดเลเซอร์ตัวนี้จะยิงได้ดีมากพี่ความแรงมันแรงเหมือนกันไหมกับตัวยาวนะครับ ยิงระยะ20เมตรดูไม่ออกครับเพราะฉะนั้นเรื่องความแรงเนี่ยให้เราไปตึงยางตัวนี้เอาดึงตัวนี้ขึ้นไปอีกครับพี่ลูดเข้าไปอีกนะครับเสร็จแล้วก็ไล่ลูกปืนตัวนี้เอาเหล็กดันเล็กลูดลงไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นยางมันก็จะตึงมากขึ้น ผมโปรหุนหวยนะครับ หุนหวย ค่อนข้างหลายเลยแหละโปรเหลือ1,300พอพี่นะครับไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสนะครับไม่ได้เป็นอลูมิเนียมนะครับเกรดดีที่สุดก็จะเป็นตัวนี้มีตัวขากล้องพอดิบพอดีเลยนะครับบางเจ้าก็ทำสูงเกินนะเรื่องวิถีอะไรต่างๆมันจะไม่แม่นพี่นะฮะมันจะแม่นสมมติเราตั้ง8เมตรนะฮะเสร็จแล้วเลยไปอีกมันก็จะไม่แม่นนะครับเพราะว่ามันสูงเกินนะครับพี่หรือบางตัวมันเตี้ยเกินมันก็บังกันไม่พอดีพอดี สวยด้วยนะฮะชุดนี้ช่วงชักตัวนี้อยู่ที่ 45 เซนนะครับยาวโดยรวมมันจะอยู่ที่ 85 เซนน้ำหนักอยู่ที่ 1.4 กิโลกรัม ผมจะมียางแบบนี้ให้ 2 ชุดมีลูกกระสุนให้กล่องหนึ่ง อยู่ที่ 140 นะเป็น 8 มิลผมแถมให้แบบนี้นะครับเพราะว่า 8 มิลมันจะพุ่งได้ไกลหน่อยนะฮะ เอาโปรนี้จะลบนะครับน่าจะอยู่ประมาณ 2 วันผมโปรให้เลยพี่รีบหน่อยแล้วกันโปรตัวนี้เหลืออยู่ที่ 1,300 นะครับไกปืนสแตนเลสนะครับแล้วก็ มีไม้ ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กขี้เหล็กก็จะออกมาดำแบบนี้ใช้เครื่อง CNC ทำนะครับจะเหมือนกันหมดเลย มีตัวไม้ขี้เหล็ก ตัวนี้แล้วก็ ราคานี้ราคาอยู่ที่ 1,300 นะครับ ส่วนตัวนี้ที่ทำเสร็จแล้วมีเท่านี้ครับตัวนี้เป็นตัวมือสอดตัวมินินะฮะ ช่วงชักเท่ากันหมดเลยนะครับตัวนี้โปรอยู่ที่ 1,500 ถ้าเป็นไม้มะเกลือจะแพงกว่าเพราะว่าต้นทุนเรื่องไม้ด้วยพี่ไม้ก็แพงกว่านะครับแล้วก็เรื่องช่างอะไรต่างก็ต่างกันแล้วแต่คุณพี่ไหวแล้วกันดูเอาแล้วกัน จะเป็นตัวยาวหรือจะเป็นตัวสั้นราคาเดียวกันนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับตัวที่ผมเทสเมื่อกี้ก็คือเป็นตัวยาวนะครับช่วงชักอยู่ที่75เซนน้ำหนักอยู่ที่2กิโลกรัมไม่ถือว่าหนักก็ถือว่าพอดีพอดี ตัวนี้โปรเหลือ 1,300 นะครับโปรที่ขายดีที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมาก็คือโปรที่สงกรานต์ผมลูกค้าเยอะมากที่ผมส่งได้อยู่ประมาณวันละ80ท้ายนะครับ80กระบอกต่อวันส่งได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าทำทั้งกลางคืนด้วยนะครับทำโอวันด้วยเพราะว่าใช้เวลาแพ็คนานนะครับแต่ว่าลูกค้าก็สั่งเยอะมากผมรับไม่ทันนะครับ ส่วนไม่ทันนะครับพี่ดูโปรนี้เลยนะครับผมจะมียางแบบนี้ให้2ชุด ตัวยางที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับพี่จะต้องเป็นสีส้มแบบนี้นะครับตัวหนังรอมันจะแข็ง มีความแข็งแรงแล้วก็ไม่ย้วยแล้วกันพี่ไม่กระพือแล้วกันเวลายิงนะครับ ตัวยางดีที่สุดก็คือตัวนี้แล้วก็ง่ามทำ safe กันลั่นนะครับเห็นไหมฮะ กดไม่ลงนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับจะต้องดันแล้วก็ต้องมีความเชี่ยวชาญหน่อยก็คือต้องถอดต้องทำ safe กันลั่น ตัวง่ามนะครับจะต้องถอดออกหมดมาลบเหลี่ยมลบมุมนะครับทำยากนะครับตัวนี้ถ้าเกิดพี่ไปทำเองก็ยุ่งยากมากมีตัวยางปิดด้านหน้า สรุปมียางให้2ชุดมีลูกกระสุนให้ไกปืนสแตนเลสนะครับตัวปืนผมโปรให้เหลือ 1,300 พอนะครับหมดนี่ก็จะลบออกไปเลยคลิปนะครับ ประมาณนี้ ส่วนเลเซอร์นะครับชาร์จได้มีตัวแท่นชาร์จตัวแสงเขียวนะฮะ แสงแดงกลางวันมันจะมองไม่เห็นครับพี่มันเหมือนกับแสงพระอาทิตย์จะต้องเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ มองเห็นได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยกลางคืนชัดมาก ตัวเลเซอร์500ครับแยกต่างหากนะครับตัวปืนผมโปรเหลือ 1,300 1,300เดี๋ยวผม ขอแขวนไว้ก่อนนะครับ น่าจะประมาณนี้ เข้าได้บ่ล่ะโอ้ฝั่งนี้ห้าม <laughs> มีตัวนี้โปรเหลือ 1,300 นะครับ แล้วก็มีไม้ มีตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวไม้ขี้เหล็กมันจะเป็นเนื้อดำๆแบบนี้ครับเป็นไม้แบบบ้านๆนะพี่บางคนก็แบบไม่ค่อยชอบสีมัน จี๊ดจ๊าดเกินเอาแบบนี้เงียบๆดีนะสีสุขุมหน่อยก็คุณพี่ก็ต้องเล่นไม้ขี้เหล็ก โปรหรือ1,300เหมือนกันนะครับ มีขี้เหล็กแล้วก็มีตัวสั้นจะเอาตัวสั้นก็ราคาเดียวหรือจะเอาตัวยาวถ้าพี่เน้นล่าเลยยิงแรงๆแรงต่างขึ้นภูเขาแรงต่างคุณพี่ก็เล่นตัวยาวครับจบเลยนะครับเท่านั้นเองส่วนตัวไม้มะเกลือนะฮะผมโปรอยู่นะครับเหลือ1,500ผมโปรมีตัวมือสอดแบบนี้นะครับ ทรงนี้ มือสอดตัวนี้ถ้าพี่ชอบพี่ลองดูก่อนว่าชอบแบบนี้ไหมนะฮะถ้าชอบตัวนี้เขาเรียกว่าตัว A แล้วกันผมในนามสมมติมันเขียนไปแบบนี้ชุดบนชุดเดียวกันหมดนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ2กิโลกรัม อันนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับไม้มะเกลือจะมีความละเอียดมากแล้วก็ไม้แพงกว่าหายากกว่าพี่หายากมากไม้มะเกลือนะครับ มีตัว A มีเป็นหลุมๆแบบนี้หน่อยนะฮะถ้าชอบอีกทรงหนึ่งนะครับมีตัว B ครับ ตัว B มัน จะยาวๆหน่อยนะครับทรงก็จะต่างกันนิดๆคนละช่างกันก็แล้วแต่ชื่นชอบนะครับสต็อกมี วัตสั่งนะครับสั่งปุ๊บส่งเลยนะครับผมจะส่งวันต่อวันนะครับ ตัวนี้ตัว C นะครับตัว C จะเป็นทรงนี้ เห็นไหมสวยไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าชอบตัวมือสอดตัว C ราคา1,500นะครับอันนี้ราคานี้ถูกที่สุดตั้งแต่ทำมาด้วยแล้วปืนก็ได้มาตรฐานด้วยนะครับตัว รางเหล็กนะครับจะต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับโรงงานนี้นะเพราะว่าหนึ่งขอบมันจะมนมันจะไม่เป็นเหลี่ยมเป็นสันไม่เหมือนกับตัวพวกสแตนเลสรางมันเหยียบไม่ไปนะครับ มันติดมันไม่ได้ติดตรงนี้มันติดตรงสันตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่มาเข้ากระเหลี่ยมตัวนี้เพราะฉะนั้น จะให้ลื่นจะให้ดีเรียงต่างต้องเป็นตัวนี้นะฮะ ผมมีตัวนี้โปรนะครับแล้วก็มีตัวไหนอีกนะฮะไปดูกัน เดี๋ยวตัวผมจะวนมาดูปืนไอตัวปืนยิงปลาด้วยนะครับ เมื่อคืนเห็นหนักไปหน่อย <laughs> สีเงงงักประมาณนี้นะฮะแม้อุปกรณ์พร้อมส่งชุดนี้นะครับอันนี้คือโปรหมดแล้วก็หมดเลยพี่นะครับเดี๋ยวผมจะลบคลิปออกนะครับแล้วก็ลูกค้าสั่งเยอะมากเมื่อตอนสงกรานต์ก็ขอบพระคุณด้วยนะครับเห็นไหมเราทำกันจริงๆนะครับ เนี่ยกำลังประกอบมันอยู่รอใส่ง่ามชุดนี้ ง่ามจะต้องถอดออกมาทำเซฟกันลั่นนะครับทำหมด เขากำลังประกอบกันไปดูหลังบ้านไป เดี๋ยวประกอบตัวชุดนี้เป็นตัวปืนยิงปลานะครับในบ้านก็มีนะฮะอันนี้จะเป็นตัวปืนยิงปลากับตัวปืนยิงหนูข้างในก็มี เดี๋ยวไปดูชุดนี้ชุดราง ชอบรางสีดำหรือจะเอาเป็นรางสีแดงถ้าเกิดลูกค้าที่มีตัวปืนสติ๊กตัวนี้อยู่แล้วมีค่ายผมอยู่แล้วนะครับก็สามารถซื้อแยก ซื้อตัวชุดยิงปลานะครับอันนี้ตัวบรรท้ายนะครับที่เราประกอบมันอยู่นะฮะ เนี่ยเป็นพวกไม้ประดู่ด้วยนะครับไปดู กำลังนั่งพักกัน มีชุดนี้นะฮะ อันนี้เป็นไม้มะเกลือมะเกลือสวยมากนะฮะมะเกลือ อยากไปดูสักหน่อยนึง ไหนๆก็มาแล้วนะฮะ ประมาณนี้ ท้ายเปล่าก็มีนะครับท้ายเปล่าก็มีบางคนเขาไปแปลงกันเองไปทำกันเองอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าผมจะเดินล่องมาเรียบร้อยนะครับ1 นิ้วคูณ1 นิ้วอันนี้เป็นมะเกลือเรียบๆตัวมะเกลือเรียบๆมีไม่เยอะนะครับมีตัวกำคอไม่เยอะนะครับอ๋อยางไปใส่พอยังไงนี่ <laughs> เดินเซลแกนะฮะ ส่วนตัวไม้มะเกลือนะครับ ผมมีตัวท็อปเลยก็จะเป็นตัวแบบนี้ทรงนี้นะครับถ้าคุณพี่ชอบกำคอล่องนิ้วจะมีทรงนี้ มะเกลือตัวนี้ เหลือกำคออย่างเดียวผมโปรให้ 1,700 เพราะว่าค่าแรงแพงกว่าแล้วก็ทำได้ยากนะครับพี่บีทรงนี้นะครับผมมีตัวกำคอล่องนิ้วแบบนี้ 1,700 แล้วก็มีกำคอเรียบๆมีอยู่น่าจะประมาณ10ท้ายได้มั้งโดยรวมนะครับ แบบนี้ถ้าชอบกำคอก็สั่งเอานะฮะ มีตัวนี้โปรเหลือ 1,700 ส่วนมือสอดผมโปรเหลือ 1,500 เลยนะครับแล้วก็มีด้านนี้เหลือ 1,300 นะฮะถูกสุด เป็นชุดแบบนี้อันนี้พอดีเดินไปได้ตัวอย่างเข้ามา ส่วนตัวปืนยิงปลานะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยประมาณนี้นะครับ ผมมีตัวเป็นตัวกำคอเรียบๆเลยก็มีนะครับด้านนี้ เดี๋ยวไปดูบนโต๊ะนะขออนุญาตวางตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ลูกค้าที่มีปืนหนังสติ๊กผมอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะซื้อปุ๊บแล้วก็จะเอาอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมันจะอย่างเช่นตัว เดี๋ยวเอาตัวนี้มาวางก่อนนะครับแบบนี้ ถ้ามีชุดนี้ 1,300 แล้วนะครับ ให้เราถอดน็อต3ตัวนี้ออกนะครับตัวรางตัวนี้มันจะเป็น1ขนาด1นิ้วคูณ1นิ้วนะถอดตัวนี้ออกปุ๊บนะครับคุณพี่ก็เอาตัวนี้เข้าไปใส่ แทนสกรูน็อตติดเลยเขาจะยึดน็อตให้หมดเลยนะครับส่วนตัวเรามาเลือกเอารางว่าจะเอารางสีแดงหรือว่าจะเป็นสีดำแบบนี้หรือว่าสีแบบนี้นะฮะพี่ ผมจะมีตัวปีก เป็นปีกเล็กแล้วก็มีตัวปีก ตัวนี้เป็นตัวปืนยิงหนูนะครับใส่ตัวปีกเล็กขนาด4นิ้วนะครับแล้วก็มีตัวนี้40เซน เป็นปีกยิงหนูขนาดก็คือเนี่ยฮะ6มิล มีตัวนี้มีตัวนี้แล้วก็มีลูกยิง ลูกดอกนะฮะยิงหนูแล้วก็มีลูกดอกยิงปลาให้ด้วยนะครับมียาง2ชุด เพิ่มเติมก็คือผมโปรนะครับถ้าคุณพี่จะเอา3ระบบเลยนะครับจาก 1,300 บวกไปก็จะอยู่ที่ 2,700 2,700 ก็คือ ได้ยิงนกด้วยแล้วก็ได้ยิงหนูยิงปลาครบหาอยู่หากินได้ตลอดปีนะครับหรือว่าจะ เล่นแบบ ตัวปืนยิงปลาไปเลยแบบนี้นะครับ ยิงปลาแล้วก็ยิงหนูผมโปรเหลือ 1,700 ชุดนี้ คุณพี่จะได้เป็นตัวพันท้ายแบบนี้ไปนะครับอันนี้พูดถึงว่ายิงปลานะมีแบบนี้ไกปืนเป็นตัวไกปืนสแตนเลสนะครับมี safe บนแบบนี้นะฮะมีตัว safe ให้กดไม่ลงนะครับต้องกดตัวนี้ลงแบบนี้ถึงได้มีแผ่น เอาไว้ติดเลเซอร์นะครับเอาไว้ติดกล้อง red dot ได้เลยนะครับติดตั้งด้านบนอันนี้ตัวรุ่นแบบใหม่แล้วนะครับสวยดีลงตัวดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปืนยิงปลาแล้วก็เป็นปืนยิงหนู ให้เราสลับปีกแค่นั้นเอง ช่วงชักอยู่ที่ 60 เซนเหลือปลาอยู่ที่ 25 เซนนะครับ มีตัวรอกสาย PE นะครับ 80 ปอนด์แล้วก็ยาวที่ 40 เมตรนะครับ เป็นตัวสแตนเลสสวยงามด้วยนะฮะ ส่วนตัวยึดโอ้ตัวยึดถือว่าลงตัวมากพี่นะฮะแบบนี้ ตัวมีแผ่นสแตนเลสด้านล่างน็อตยึด 4 ตัวนะครับน็อตยึดปีกนะครับ แล้วก็มีตัวครอบปีกด้านข้างด้วยนะครับ สวยงามแล้วก็ทำให้มันแน่นขึ้นด้วยเวลามันรับแรงดึงแรงต่างเยอะๆนะครับรางตรงด้วยใช้ไม้แห้งทำ สวยดี สรุปแล้วนะครับยิงปลากับยิงหนูโปรเหลือ 1,700นะครับถูกที่สุดนะครับปกติ 2,000 กว่านะครับถ้าเราไม่เอายิงหนูมันก็จะเอาปีกนี้ออกนะครับไม่ที่บ้านไม่ได้กินหนูไม่ชอบหนูอะไรต่างสมมุตินะ ก็เอาลูกดอกยาวออกแล้วก็เอาปีกเล็กออกครับมันก็จะยิงปลาอย่างเดียวเหลืออยู่ที่ 1,500ครับคุณพี่นะครับอันนี้คือราคานี้ถูกที่สุดตั้งแต่ทำมาเลยอันนี้หุนหวยครับพี่โปรนะครับคำว่าโปรก็ น่าจะ2วันแล้วกันนะฮะโดยปกติอยู่ประมาณนี้100ท้ายนะครับ100กว่าท้ายนิดๆก็ลองเลือกดูเอาเริ่มต้นตั้งแต่หนังสติ๊กนะครับคุณพี่ต้องไปดูก่อนว่าจะเอาตัวสั้นไหมหรือว่าจะเล่นตัวยาวนะครับเอาแรงๆเลยก็เล่นตัดตัวยาวไปเลย ลุงอายุเยอะแล้วไม่ได้ไปล่าอะไรหรอกจะเอาไว้ไล่นะฮะไล่สัตว์ต่างๆเข้ามาก่อกวนในบ้านอาจจะเลี้ยงไก่หมาอะไรต่างๆมากัดอย่างเงี้ยนะครับพี่แล้วก็ใช้ลูกแก้วแค่นั้นเองเพราะว่ามันใส่ลูกอะไรก็ได้นะครับตั้งแต่8 มิลขึ้นไปเรื่อยๆ ในเบอร์โทรผมเดี๋ยวนะครับ โอเค ลองรีดูแล้วกันนะครับพี่โปรนี้ก็มีจำกัดนะครับโปรนี้จะลบนะครับ ประมาณนี้สินค้าพร้อมส่งสั่งปุ๊บส่งเลยนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยตัวชุดนี้สวยดี โอเคผมล่ำลาแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบพระคุณครับ ทักไลน์ได้ทั้ง2เบอร์นะครับรู้ว่าจะโทรติดต่อได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับ เบอร์ไลน์ถ้าเบอร์ล่างมันจะเข้าง่ายกว่านะครับเบอร์บนมันทำมานานแล้วนะฮะลูกค้าอาจจะเต็มขอบพระคุณครับ